มันบางทีแบบฟังเพลงอะไรแบบนี้ก็อะไรเพลงของ วันแม่ที่หนูฟังอ่ะทุกอย่างเลย เออ ร้องไห้ตามตลอด
นานา นานานา นานา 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 คุณครูสั่งให้เขียนเรียงความเรื่องแม่
สำหรับเด็กหญิงประภาวีพันธพนมนะครับก็เป็นนักเรียนที่ เพิ่งเข้าศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ก็เป็นนักเรียนที่ ขาดคุณพ่อคุณแม่อาศัยอยู่กับปู่กับย่านะครับเป็นผู้ดูแล
ยังไง เป็นห่วงก็ไม่รู้ ดูแลก็ไม่คุ้น กอดแม่อุ่นจริงๆมันจริงไหม พร้อมหน้ากันทานอาหารเคยมีแค่ฝันไป ไม่มีเพลงกล่อมใดไม่มี
อ๋อ สามขวบเขามาที่แม่จะสามขวบแล้วค่ะ เพราะว่าออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็ พอดีเขามาเขามาแช่เสื้อผ้าตำใส่กะละมังไว้ให้แต่จะเลี้ยงหรือไม่เลี้ยงก็ไม่รู้นะ เขาก็เลยบอกว่า เขาฝากเลี้ยงหน่อยจะให้เดือนละสองพัน หนูจะไปทำงาน ให้แค่เดือนเดียวสองพันแต่นั้นก็หายไปเลยไม่มาเลยจ้ะ มีแต่ปู่กับย่าเลี้ยงจ้ะ ปู่ก็จะรับจ้าง ขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างอยู่ชลบุรีแก่มากแล้วอายุก็จะหกสิบแล้วนะ แก่มากก็ฝากให้ดูแลลูกหลานให้ด้วยแต่
คิดถึงหนูหน่อยนะหนูขอสัญญาว่าหนูจะเป็นเด็กดี นานานา นานา นา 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 นา
วันแม่ของตอนป หก อะค่ะเพื่อนเขาถามว่า คือหนูเป็นหัวหน้าห้องไงคะตอนป หก เขาก็เลยถามว่า หัวหน้าห้องเอาแม่มาได้ไหมหนูก็เลยบอกว่า หนูไม่มีแม่ค่ะ หนูเอาย่ามาได้ไหม ครูก็เลยบอกว่าเอามาได้สิแล้วเขาเป็นอะไรกับหนูก็เป็นย่าไงคะแต่แต่ตอนที่ครูถามหนูบอกว่าหนูเอาแม่มาได้ไหมแต่เขาไม่ใช่แม่หนูแท้ๆนะคะเขาเป็นย่าหนูทีนี้ครูเลยบอกว่าเอาแม่หนูไปไหนหนูก็เลยเล่าให้ฟังหมดทุกอย่างคุณครูเขาก็เลยร้องไห้ด้วย พอมาอยู่โรงเรียนมัธยมสิริวัณวรีหนูได้เป็นตัวแทนพูดสุนทรพจน์เกี่ยวกับแม่ ครูเขาบอกว่า ให้นักเรียนพาแม่ทุกคนพาแม่ของตัวเองไปทุกคน แล้วทีนี้หนูก็เลยไปบอกกับอาจารย์สมสนุกว่าอาจารย์คะแม่หนูแม่หนูไม่อยู่ค่ะแล้วย่าหนูก็ไม่ว่างเพราะเขาต้องเลี้ยงน้องท่านเลยบอกไม่เป็นไรไม่ต้องไปก็ได้พอถึงวันจริงหนู หนูตื่นเต้นกับการที่จะอ่านสุนทรพจน์ด้วยแล้วก็เห็นแม่กับลูกเขานะคะมานั่งกอดกันแล้วก็เอาพวงมาลัยมาไหว้กันนะคะ หนูก็รู้สึกเสียใจบ้างที่แม่ตัวเองไม่ค่อยสนใจลูกไม่เคยมาดูลูกเลยเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ หนูก็ไม่รู้ว่าแม่เขาคิดถึงหนูหรือเปล่าแต่หนูก็คิดถึงท่านอะ แบบ แม่เขาผูกผูกข้อมือให้ลูกอะค่ะแล้วหนูไม่มีใครผูกให้เลยอาจารย์เขาก็เลยมาบอกเดี๋ยวอาจารย์ผูกให้ เดี๋ยวอาจารย์เป็นแม่คนที่สองให้ หนูก็หนูก็เสียใจที่แบบแม่ตัวเองไม่มาแม่ตัวเองไม่อยู่พ่อตัวเองไม่มาพ่อตัวเองไม่อยู่ไม่ ไม่รู้ว่าท่าน สุนทรพจน์ที่หนูไปเล่าวันวันแม่มันทำให้หนูคิดถึงแม่ตัวเองมากขึ้นแล้วก็ ซาบซึ้งถึงพระคุณของคุณปู่คุณย่าแล้วก็ คุณครู ที่ให้ ความรู้อบรมบ่มเพาะนิสัยหนูมาค่ะ ฝันว่าจะเรียนให้จบปริญญาเลยค่ะปริญญาตรีค่ะเพราะว่าหนูจะอยากลงสสค่ะเผื่อบางทีพ่อหนูมีชื่อเสียงบ้างพ่อกับแม่กลับมาให้เห็นหนูบ้างอะไรแบบนี้ค่ะให้พ่อกับแม่มาเห็นหนูว่าหนูอยู่ในที่แบบนั้นนะคะ
ถ้าแม่ฟังอยู่ไม่ว่าแม่อยู่ไหน ไม่ว่าแม่เป็นใคร ช่วยส่งรักกลับมา